สวัสดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดี FC ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาขาย ไปขายหมากโม เฮาก็ได้หลายเติบ เมื่อกี้ขายให้ยายเงิงแหน่ ขายให้หลายคนแหน่พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปจอดในไส ป้า เขาจะเอาถ่อลง ยายเขียว เฮาก็ขายได้หลายเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ย หลายคนซอยกันพี่น้อง
สบายดีเนาะ
เมื่อกี้นี่ยายเงิงซื้อแหละ บ่ นี่สามหมาก 10 หน่วยใหญ่นี่พ่อใหญ่ พ่อเฒ่าเอ้ย นี่ใส่ถุงให้เราหน่อยต้องเอ้ย แหนบดำน่ะแซ่บแซ่บ หวานหวาน
มานี่หน่วย
นี่ แล้วพามาซื้อซอยถุงยางนี่
ว่าสิไปสวรรค์ ไปแม่ ไป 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 ไปรถจักร รถขี่รถจักร
เสียงดังพี่น้องเอ้ย เอาใส่อีกหน่วยหนึ่ง
สามหน่วย 10
เออ เอาหน่วยใด
แล้วเราอยากได้หน่วยดำดำ
เอาแบบหน่วยค่อนๆ เออ มันจะพอมันก็
เอาเงินมาพอนะ โอ้ย ลูกเหรอ
ซ่อนถุงให้เพิ่นแน่ เพิ่นกำลังเอาอันถ่อลงพี่น้องเอ้ย ยายเขียวบ่อยู่ ถือว่าเฮาก็ขายได้หลายเติบเลยได้เนาะนี่ แม่มี่เอ้ย โพดโพแล้วได้นี่ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องที่ได้พากันมาขายหมากโม อยู่ว่าได้ก็ได้ ไผจะอันขุดอยู่นะ
เฮ็ดไปแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย พอได้เงินซื้อตลาด
พอได้เงินซื้อตลาด
นี่บ่มีเงินซื้อตลาดได้นี่ก็บ่หา
ลองพี่น้อง ชีวิตเฮาต้องลอง
หาเงินซื้อตลาด
ต้องเรียนรู้
ดำนา ช่วงนี้ยังบ่ทันดำพี่น้อง มันยังแดด หาเงินซะก่อน
หาเงิน หาเงินพอได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัวเฮือนซานเฮาก็ดี
หาพอได้ค่าฟืนค่าไฟ ค่านั่นค่านี่
ค่าฟืนค่าไฟ ค่า มีแต่ค่ากับค่า
ลูกเฮียนพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น
ลูกไปเซ็งนี่ก็เสียค่าเทอม
ยังบ่ได้พัก อันยามดำนากะลูกกะเข้าโฮงเฮียนพี่น้อง ดำนากะลูกเข้าโฮงเฮียน ดำนาสองผัวเมีย และเดือน 10 เลยและ
ทอนบ่
เจ้าสองใบ เจ้าสองใบ
ได้แล้วพี่น้อง
เอากระจุกค่าน้ำมัน
หากระจุกค่าน้ำมัน โอ้ย พี่น้อง กว่าสิได้แต่ละบาท แต่ละกีบ เบิดนี่ 1,000 บาทพี่น้องเอ้ย เบิดนี่นะ เบิดในรถนี่ 1,000 บาท ค่าน้ำมันอีก พากันไปสองอ้ายน้อง คนขับรถกะเซียนหูกะสิจักตึงๆ เนี่ยดอกพี่น้อง ไปพี่น้องไป พี่น้อง <laughs> เอามาขายให้น้องเดือนอยู่ จะไปนำเอาอยู่อัน
สบายดีป้าลุง
ไปนำเอาอยู่ตะกร้าพู้น
สบายดีป้าลุง ไปจะสมัครเดือนนะเด้อ ขอบพระคุณหลายนะ
โดย
เจ้าขายหมากโมดู
หมากโมหวานๆ เด้อป้าลุง ว่าติลูก
หวานๆ เด้อ
ต้องเอ้ย ใส่ถุง ถุงยาง ถุงยางพี่ เอาถุงยางลูกละ ใส่ถุงยาง
มาสาธุ
ตอนนี้ลูกค้าใส่ถุงเองเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำ
ตกแล้วลูกเอ้ย
แตกเลย
ล่านี่นะ หมูยังลูก
อ้าว หมูอันนี้ได้ขอ
หมูดำบ่ลูก
เออ ใส่ลูก
หมูดำบ่สิ
<laughs>
หมูขาวเบิด ยังเหลือแต่หมูดำ
หมูเลยบ่
แม่บ่เฒ่าแม่
เฒ่าแม่ก็เอาบ่ อันไปแช่ตู้เย็นนะ อันเดือนเอ้ย
สิบ่ขายของเฮาบ่เอื้อ
เดือน เออ ไปแช่ตู้เย็นนั่นแซ่บๆ ได้
โดยสิลูก
แม่มึงสิเลือกมาให้ผู้ชายแม่
ยังบ่ทันเลือก
ขึ้นไปเลือกโลด ปุ้ย ขึ้นไปเลือกโลด ขึ้นไปเลือกเอาโลดผู้
ขึ้นมาเลือกเอาโลด
ขึ้นไปเลือกเอาโลด
โอ้ย เฮาเอาหน่วยใหญ่ๆ ก่อน มันน้อย
เอาโลด เอาโลด เลือกเอาโลด
ตัวดำๆ ตัวดำ
มันก็คือ เดี๋ยวไปคือมันใหญ่ เอามา
มีแต่ลูกค้าอัน VIP เฮา บ่าวขวัญเพิ่นก็มาพี่น้อง
สบายดีสุผู้สุคน สู่หม่องสู่บ่อน
มาซอยซื้อพี่น้องเอ้ย
แม่น หากมาแต่ปากช่องพี่น้องเอ้ย แปลงโทรศัพท์ โทรศัพท์นอก
บ่
ลงฮัดคลิป
จักว่าอันมันฮ้อนเกิน อากาศมันฮ้อนบ่จ๊ะ
ถ่ายคลิปก็บ่ได้ ยามอัดวิดีโอน่ะบ่ได้เลย
มันเต็มบ่
บ่เต็มก็แม่น มันตาย
มันอยากพักผ่อน มันฮ้อนไม่ได้
โทรศัพท์อยากพักผ่อน
แม่น
เลยงดลงคลิป
มันเป็นไดปุ๋ยกว่า
มื้อนี้บ่าวขวัญเฮาบ่ได้ลงคลิปซ้ำ
โดยบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย
ไปแต่เช้าพุ้น
หากะไปหากะมา
แพง
หากะมาเมื่อกี้นี่
แพงบ่
แพง เพิ่นว่าถ้าซื้อใหม่น่ะหมื่นกว่า
ปาดโธ่
โอ้ย ว่าคันหมื่นกว่าบ่มีปัญญาดอกว่า
ด้ามละ 3-4 พันก็ยังจนสิบ่มีเงินใช้เลย แม่นติลอย แม่นบ่ เออ ผู้นี้เนาะ
อันเดียวกัน
เฮาก็เรียกว่า 20 พัน <laughs> เฮาก็เรียกเดียว คือสอง สามเจ้า ขอบมกขอบใจน้องเดือนนะพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนผู้
สิไปส่งทะเลาะเฮือนติลูก
บ่หนักบ่ คือบ่เอาถุงยางมาใส่อันนั้นอีก
น้อยถือซอยเอื้อยมาเอาถุง
หิ้วคนละหูไปส่งทะเลาะลูก เอาไปให้ ของเฮานี่เอาเมือเฮือนนำบ่
เห็นแล้วเอาลูก เห็นแล้วเอาลูก
ขอบใจเด้อลูก
ให้ลูกให้หลาน
ขอบใจแม่ลูก
ขอบใจกล้องหนู ขอบคุณหลายๆ เด้อ
โดย โดย ถ้าหน่วยใหญ่สุดนะเฮาขาย 5,000
เอาของเฮามาไว้เฮือน
เอามาสองหน่วย
เขาได้กิน
ตัวนี้บ่เน่าบ่เนาะ
เอาตัวนั้นเอามาให้เขาเลย ตัวนี้เอามาเฮือน
มันแดด
เดี๋ยวเอาของให้ไปจันพ่อ
เอาโลดลูก มันหนักบ่จักยาย ไปตัดสิรถปุแท้ นี่ นี่ เอาใส่ถุงไหมลูก ในมือน่ะ
โอ้ย ลูกเอ้ย ใส่ถุงยาง
บ่าวขวัญน่ะมักของใหญ่เด้อ บ่าวขวัญเอาของ
เอาน้องแคนเอาโลด ถ้าเขาจะไปกินอยู่หน้าเนาะตัวนี้
หากะปิดมื้อนี้บ่
หากะไปเอา หากะมา มาก็มาหลอกขาย สิว่าได้ซะนะ
สิยากหยัง
มา มาซื้อเองตัวนี้
บ่เป็นหยังดอกอันนะ มัน
ย่านมึงบ่ซ่อนถุงสิลูก
แกมาเถอะบักยองพุ้นเด้อ
เออ หน่วยเท่าไหร่นี่
สามหน่วย 10
บ่ มันคนใหญ่คนนี้
บ่ เออ
ใส่ถุงให้เพิ่น อีหยังลูก ลูกเพิ่นนั่นย่านขว้ำ
ลูกสิตกขัว
ถามว่าเคยขว้ำ หือ เฮาบ่เคยขว้ำ เฮาว่า
ไปหาบ่าวดาวก่อนบาดนี้
<laughs> ไปให้เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์บ่
ไปนำกัน
ยากเนาะ
ไปกันอยู่บ้าน 10,000 เด้อ
ขอบใจเด้อ บ่าวขวัญ น้องเดือน
โดย
ไป
เห็นอันเพิ่นถ่ายลง อ้าว ไปปิดบักโมอยู่ซะ
รถเด้อลูก รถเด้อ ไป ไป ขอบมกขอบใจหลายๆ
โอ้ ทั้งลุ่มบัด
ไป พี่น้อง สาวจ่อยซื้อบักโมซอย สาวบัวไล ยังค้นหาอยู่บ่นั่นนะ
ใส่ถุง ใส่ถุง
บ่ ผมไม่มี เพิ่นยังค้นหาให้สาวจ่อย สาวจ่อยเอาหน่วยเดียว เพิ่นว่าสองปาก เฮ้ย หน่วยน่ะคืองามแท้เฮ้ย คือกันบ่
บ่ หน่วยน่ะมันบ่ฮับประกันแบบนี้ละ
ใส่ถุงให้แน่กว่า เจ้าถุงให้แน่กว่า ใส่ ได้เลย
สองปากนะ
สองปาก แม่นแล้วเฮ้ย แม่นความโต สองปาก แม่นางก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ เพิ่นกำลังไปหาทรัพย์สิ ทรัพย์สมบัติเธอ พี่น้องเอ้ย เฮาก็ขายให้เอ้ยน้องเฮา บ่เมื่อยบ่ยาย แดดแท้ๆ อันนี้เฮาก็สิไปให้เพิ่น ให้นางก็ ให้ซื่อๆ เด้อพี่น้อง เฮ้ย เฮาเอาให้โตเฮ้ย สาวจ่อยแบบเจ็บหัวเจ็บหาง ว่าซั่น ปวดหัวมัวเก้า 5,000 กีบเลย อ่ะ อันนี้เฮาเต็งให้โต เอ้า
อ่ะ ของอยู่นี่
ยังเฮ้ย โตออกอีกใบหนึ่ง เฮาก็สิทอนโต 5,000 กีบแต่ว่า เฮาก็ทอนโต 1,000 กีบ เฮาก็ให้นางจ่อยหน่วยหนึ่ง
แม่น
สองป้าก็กินบ่เบิดแล้วเนาะเฮ้ย <laughs> ไปเฮ้ย ขอบใจหลายๆ โมเฮาก็เริ่มสิเบิดแล้วได๋พี่น้องเอ้ย เริ่มสิเบิด บ่แม่นว่าเบิด ยังบ่ทันได้เบิด โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง แม่เฒ่าหั่นนะ เจ้าสิแก่ไปไสเด้ มีคนอยู่บ่ เจ้าสิแก่ไปไสแม่เฒ่า ไปไส
เอ้า คือว่าเห็นอยู่พุ้น
เอ้า ไผจะซื้อนะ ฮะ ผู้ชายนะ ลูกลาวบ่ ผู้อัน
คือบ่ถามเขาอีมี
อันนั้นนะ อันน่ะ
ลูกเจ้าบ่
ผัวอีวัน
ผัววันจ้ะ
ผัวอีผู้วัน
อันนั้นหั่นใด ข้อยก็บ่จักคนเนาะ ถามบ่จักนะ
ไปไสบ่แล้วฮะนี่
จักเด้ แม่เล่เอ้ย นี่
มาเด้อ มาเด้อ มาซอยแน่
หน่วยเท่าใดก่อน
หึ สามหน่วย 10 หึ ซอยซื้อหมากโม
ข้อยละกินอีหยังก็บ่ได้
เป็นหยัง เจ้าเป็นหยัง
ท้อง
เออ
คลำท้องซื่อๆ ก็บ่ได้กิน
เจ้าน่ะไปเอาถ่านในไสก็ได้นะ
นี่เด้ ซื้อในเฮือนสาวผู้
ซื้อ สอบเท่าใด
100 บ่มีถ่านดัง 100 ก็จำเป็นเอาเลย
บ่มีถ่านดังเลยก็ไปซื้อบ่
แต่เก่ายังมาถามบุญตาเราเฮ็ด
ดัง
บ่ไว้ขายสิ
เบิ่งแน่ สามหน่วย 10 พันนี่ มีแต่หน่วยบ่ใหญ่
แล้วเขาอีงอบ่ได้อยู่ บ่จัก
นั่นดิ
เขาไปดำนาโคก
บ่ว่าซื้อไว้กินบ่ซะดอก หึ
หน้าบ้าน
โอ้ย มาแต่บ้านเขาก็ยอง
ย่าผู้ขายให้แล้วก็เอามาขายให้
ไป พี่น้อง พี่น้อง
หน่วยใหญ่นะ สามหน่วย 10
เฒ่าจนว่าส่ำอีแม่ใหญ่กว่าอีแม่ใหญ่เลยเนาะ
กว่าบ่ใหญ่อยู่เลย
80 เลย มื้อนี้เรายังแข็งแฮงอยู่ มาซอยซื้อนี่นี่ 10 พัน เอาอีกเลย มานี่ มานี่ <laughs> ซื้อหมากโมซอยนะ อีอันพิมพ์ ซื้อหมากโม เอ้า เจ้าน่ะบ่กินหมากโมนะ โอ้ย ก็ซื้อให้ลูกให้หลานกินกว่า
ตุ้ยเฮาซะเฮาเสือก็บ่ว่าดอก
มันบ่เกี่ยวเนาะ
อ้าว มันสิยาก คำแสนน่ะมันตุ้ยบ่
เอ้า ลาวก็เป็นบ่ เอื้อยกับน้องก็เป็นคือกัน เอื้อยกับน้องบ่
ไผกับไผ
ว่ากันในคำแสนนะ
บ่เห็น
พี่น้องเฮามาส่ง มาส่งฮอดหม่องฮอดที่
สุกบ่หะ
สุก
หาบ่สุกด่ามัน
บ่ด่าดอก แม่เออ บ่สุกก็แถมใหม่
จังเลยเขาย่านว่าทางนี้ตั๋ว คิดว่าทางนี้สิตั๋วนะ
แล้วละเจ้านะ
บ่แล้ว นอนบ่ได้ บ่อยากเบิ่งอยู่ เท่าไรเบิดนี่
20 พัน สามหน่วย 10
แม่ละกินโตดำ
หากะดำนาได้ 2-3 มื้อ
เบิดน้ำ
ตะกี้น่ะกันลอกก้า ก้ามันอ่อนแล้วก็หญ้า มันฮ้อนเด้
หว่างหั้นนั่น หว่างหั้นน่ะพัดบ่มีก้าร่องนะ บ่มีก้าโนน ลูกหมู่ดำร่องน้ำ หมู่ดำโนน โตผู้ดำร่องน้ำ เป่งน้ำตะหล่น คืบน้ำพายนี่ บัดดำร่องน้ำแล้ว พัดฝนก็เซาตก บาดโนนก็น้ำเบิด
นี่ นี่ เบิด
ไปดูนาอีละหินน่ะยัง 7-8 ไฮ่ 7 ไฮ่ นาตัวเองก็แต่กุ๊กข้อไปแล้วขึ้นไป
ดำนาได้ 7 ไฮ่
เลียนนะสุด เลียนโตเถียงต่อหน้าเถียงลงมา ดูน้ำแหละ
Thank you. Thank you.
Thank you. เจ๊ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นสั่ง
สภาพ
สั่งอันหมากโมพี่น้องเอ้ย
10 ปลายไฮ่ ไฮ่โหดน่ะก็ได้ 10 ปลายหลอก
ผ่ามึงดูหาเฮ้ย ผ่ามึงดูหาเฮ้ย
เอามีดมาไปแม่สิผ่า
ก็ได้เยอะ
สามหน่วย 10 พัน เต็งว่าเขาเจ้าไปขาย คือสีแดงอยู่แล้วเฮ้ย
มาเบิ่งแม่ไปเอากระโตกไว้
หมากโมหากะปิดบ่เฮ้ย
หากะปิด ปิดแล้วก็เอามาเลาะขายสิว่าได้ ของอันในดอง อ้า ทุสุ
อันนั้น ถ้าแม่นปาไว้จักมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะเฮ้ย
หางได้ญาติเขาเจ้าญาติกันอยู่เฮือนกันยิงหยังยิงหยังอยู่
คนหิวเนาะ
บอกเออ มันแม่นอยู่เฮ้ย มันแบบว่า คนบ่ค่อยได้กินนะเฮ้ย แต่ว่าเขาเจ้า
เห็นเอาลงอยู่ได้เฮ้ย มันหักไกลสิขาดไป
เพิ่นก็ซื้อ เจ๊ก็เรา
ซื้ออันตัวนี้
ซื้อ 50 หน่วย
เออ
หวานอยู่
หวานหวาน
นี่
มีแฮงยาวเลย
มีแฮงยาวหั้นนะ
เอามีให้หมูเหรอ
ไปตามเลือดตามอันเจ็บ
บ่ให้เฮาว่าแช่เย็นแฮงสิแซ่บเฮาว่ามันสิกรอบ
ๆ มันบ่พอแช่นะเฮ้ย
ว้าว
ลูกกับลูกผี
<laughs> ลูกกับลูกผี ได้จังหวะนั้นนะ
แท้ๆ
ไปใส่เบิดเลย
จัก ผู้กกกูนะเฮ้ย แฮงบ่เว้า
กินว่าซั่นบ่เฮ้ย
เขากิน
บ่ใส่แพมเพิร์สบ่แม่
จักเลย มา แพมเพิร์ส
พี่น้อง จนค่ำจนมืด หมากโมเฮาก็ยังเหลือเด้อพี่น้องเด้อ เหลือก็บ่หลายพี่น้อง ตอนมาน่ะจนบ่มีหม่องนั่ง สิว่าแนวใด นี่ก็ยังเหลือบ่หลายพี่น้อง โอ้ย เมื่อย เมื่อยเบิดมื้อเบิดเว็นไปขนหมากโมพี่น้องเอ้ย โพดโพ ขอบมกขอบใจเด้อเจ๊ เจ๊เกาเหลา ยายเงิง พ่อใหญ่พามเด้อ แล้วก็น้องเดือน บ่าวขวัญ สาวจ้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผู้ที่เฮาบ่ได้เอ่ยชื่อกะ ขอบมกขอบใจเด้อลูกค้าทุกท่าน ครั้งแรกในชีวิตสาวบัวไลได้ขายหมากโมแตงโมพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาซื้อกันกะนำสาวบัวไลกะมาอุดหนุนสาวบัวไลกะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ให้ร่ำให้รวยคือกันเด้อพี่น้อง ผู้บ่ได้มาซื้อก็คือกันเด้อพี่น้อง ให้ร่ำให้รวยคือกัน ผู้ที่ว่ามาเบิ่งมาชมคลิปสาวบัวไลกะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน โอ้ย ยุงพี่น้องเอ้ย เบิดทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เพื่อให้มื้ออื่นเฮาสิได้ไปเลาะขายอีกเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี